ถูก สิบ งวด
สิบงวดเรียงเลยเหรอครับ
เออ สิบ งวดติดกัน
ว้าไปเอามาจากไหนทำไมแม่นจังเจ๊
<chuckles> จักสิว่ามาแต่ไสเนาะ
เออ
อั่น เลขท้าผี อือซื้อเออ
ท้าผีเขาก็มาบอกเรา
เขาบ่ได้ อั่น ก็คือเราแค่เว้าไปว่า ถ้าแม่น ถ้าแม่น แม่น แม่นผีอีหลี แม่นเพิ่นอีหลีน่ะ
เออ
ให้ ให้ถูกลอตเตอรี่ดู สิบ งวดติดกัน
เออ
เพิ่นก็ให้ถูก สิบ งวดติดกัน
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
อันน่ะ จักกลิ่นนั่น คันแป้งผู้ใดทาแป้งมาหอมมานำทางเพิ่นว่า
ครับผม
มักตัวใดคักคัก
คักคัก อือ แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์ อันน่ะ แปดศูนย์สี่ แปดศูนย์สาม นำเพิ่นเลย
ก็คือ
อืม
เมื่อกี้มานี่ได้กลิ่นแป้งเหรอครับ
บ่แม่น แม่นหว่างหั้นน่ะ แต่ว่างวด อาทิตย์ที่แล้วหั้นน่ะ
อาทิตย์ที่แล้ว
อืม
คือเจ๊นี่จะสัมผัส
อืม
เกี่ยวกับอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ
อา มันก็บ่ บ่ เราก็บ่รู้ว่าสัมผัส ได้หรือบ่ได้ เราก็บ่รู้
อืม
แต่ว่าเป็นกลิ่นติดมา
แต่ว่า เออ
ทีนี้
เลย
เออ
ทีนี้ผมขอเท้าความเนาะสมัยก่อนที่เจ๊อยู่ต่างประเทศเนาะ
อา
สมัยก่อนที่ยังไม่กลับเมืองไทย
อา
เห็นเห็นเห็นเหรอครับ
เห็น
เห็นผีทางนู้นเลยเหรอเจ๊
เออ ก็เป็นเงาอยู่หน้าต่างจั่งซี้น่ะ อืม
ผีแบบบ้านเราไหมหรือว่ายังไง
เออแต่เราก็บ่รู้ว่าผีแบบบ้านเรา แต่ว่าเป็น เป็น เป็นเงาคนยืนอยู่จั่งซี้น่ะ
เออ
อา ยืนอยู่หน้าต่าง
ครับ
เราก็ว่า เอ้า อันน่ะ มันเป็น เป็นเงา ก็จนถามเพิ่นล่ะบัดนี้ บ่แม่นเห็นเทื่อหนึ่งเดะ เห็นสองเทื่อ
ครับ
เทื่อที่สองน่ะ อั่น ตอนนั้นน่ะแฟนนอนโรงบาล
โอ
บัด้นี้ อั่น ให้น้องมาส่ง อั่น ไป เจ้าของไปเฮ็ดงานเนาะ ยามมื้อคืนกลับมาสี่ทุ่มเกือบห้าทุ่ม
ครับ
อั่นน่ะ บัดนี้ อั่น ผู้น้องละว่า อั่น อั่น เพิ่นถามเนาะว่า ผู้ใด ผู้ใดยืนอยู่หน้าต่างว่าซั้น ทั้งทั้งที่เราอยู่บ้าน บ่มีคนอยู่บ้าน
ครับ
เออ แต่ก่อนเราสิเข้าบ้านน่ะ ผู้ใดยืนอยู่หน้าต่างเพิ่นว่า อั่น เอะ อั่น เป็นรูปคนเลยเดะ เป็นเงารูปคนยืนอยู่หน้าต่างแบบร่างคนร่างใหญ่
อืม
เพราะว่าแฟนเป็นคนตัวใหญ่พร้อมจั่งซี้น่ะ แต่ว่าเป็นคนรูปร่างใหญ่ยืนอยู่หน้าต่าง
อืม ครับ
อั่นน่ะ บัดนี้ก็เลยบอก ก็เลยบอก อั่นน่ะ ผู้เขามาส่งว่าหั้นล่ะ อั่นน่ะ อั่น พ่อ อั่นน่ะ พ่อ อั่น พ่อใหญ่ล่ะซั้นดอก อั่น
ครับ
อั่น พอแต่ว่าได้ยินคำนั้นพู้นน่ะ อั่น ท้าวนั้นสตาร์ตมอไซค์ เอ๊ย สตาร์ตรถแบบไปแบบบ่ อั่น แนมกลับหลังเลย ปล่อยเราถิ้ม
<chuckles>
<laughs>
อ๋อก็คือว่าเป็นพ่อปู่เราใช่ไหมครับ
แม่นแม่น
เขาเสียแล้ว
เขาเสียแล้ว
แต่เขายังไม่ได้ไปเกิดไปอะไร
แต่เราก็เราก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ เพราะว่าเพิ่นเว้าเนาะ พ่อใหญ่เลาว่า
ครับ
อั่นน่ะ หั้นล่ะพ่อข้อย เลาว่าจั่งซี้แหม อือ
อืม
ก็ ก็เห็น เห็นตั้งแต่นั้นหั้นล่ะ
ครับ
แต่ว่าก็เป็นคนมักฝันเห็นผี
ก็เลยไปท้าใช่ไหมเจ๊
<chuckles> ค่ะ
ไปท้าว่า
อั่นน่ะ คันแม่น คันแม่น แม่น แม่นเพิ่นอีหลี ให้ถูก
ครับ
ให้ถูก อั่น ลอตเตอรี่ดูสิบงวด ท้าเพิ่นน่ะตอนนั้น
ปรากฏว่าถูกจริงๆ
ถูกจริงจริง
ก่อนกลับไทยเนี่ยนะแล้วแล้วแล้วทีนี้มาอยู่ที่เมืองไทยก็ปรากฏว่าขับมอเตอร์ไซค์มาได้ได้กลิ่น
ได้กลิ่น เออ
เราจะสัมผัสตรงนี้ได้ใช่ไหมเจ๊
เออ เพราะว่าได้กลิ่น เพราะว่าเราก็คิด เราสิคิดว่าหยัง เพราะว่ากลิ่นหอมแป้งสมัย แป้งสปริงซองแหม
อืม
อืม
เออ กลิ่นหอมมันมานำ เราขี่มอไซค์มาเจ้าของก็งวกซ้ายงวกขวาแนมหาก็บ่มีหยัง
ครับ เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา
เออ
อืม แสดงว่าเขาจะมาให้โชคหรือเปล่าเจ๊
อันนั้น อือ ภาวนาสาธุแต่ว่าอยู่บ้าน
อืม
อยู่บ้านเรานี่ อั่น แต่ว่าก็มีกลิ่นแปลกแปลกอยู่บ้าน <laughs>
อื ม
อื
กลิ่นแบบไหนครับ อยู่บ้านเราเนี่ย
ม
อา
บ้าน บ้านของเจ๊เนี่ยนะ
อา
กลิ่นแบบไหนครับ มีเขามาบอกไหมครับ?
ก็กลิ่นก็บ่ บ่ บ่แม่นกลิ่น ก็กลิ่นบ่ดีหั้นล่ะ อือกลิ่นกลิ่น
กลิ่นเหม็นเหม็นกลิ่น
อืม
เออ กลิ่นเออ
กุยๆจั่งซั้นเนาะ
กลิ่นเหม็นเหม็นกุยกุย
โอ
อืม
นั่งมื้อ้วานนี้นั่งอยู่บ้าน
ครับ เมื่อวาน
นะ นั่ง อั่น เล่นโทรศัพท์อยู่เนาะ อั่น เพราะว่า อั่น บ้านมันเป็นบ้าน บ้านเรือนไทยเนาะ
ครับ
เจ้าของนั่งอยู่เทิงบ้านก็งอกหน้างอกหลังแนมหาก็บ่มี มันกลิ่นอิหยัง
อืม
เจ้าของก็กวาดเช็ดอยู่นำหลัง อั่นน่ะ โต๊ะนั่งนั้นก็บ่มีหยังหา
ครับ
แต่มันก็เป็นกลิ่น กลิ่นสาบสาบ กลิ่นกุยกุย กลิ่น กลิ่นแบบกลิ่นบ่ดีหั้นล่ะ
อืม
อืม
อือ ก็เลยเว้า เว้าแล้วคันอยากมาอยู่นี่ อยากมานี่ ก็แต่น่ะ ขอโชคขอลาภเด้อ ซั้นดอก
<laughs>
<laughs> เจ้าสิมา เจ้าสิมาอาศัยอยู่นำข้อยซื่อซื่อบ่ได้เด้อซั้นดอก เจ้าต้องให้โชคให้ลาภข้อยเด้อซั้นดอกต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
คือเรารู้แล้วใช่ไหม เรารู้แล้วใช่ไหมครับ?
เออ คิดว่า
อืม
เพราะว่าได้กลิ่นดู๋
อ
อืม
เออ ได้กลิ่นดู๋
ืม ครับ
สิว่ามีเซนส์ก็ได้เนาะ
อือ
อืม
อ่า น่ะ ลางเทื่อเนาะก็สิได้กลิ่น กลิ่นแบบ กลิ่นที่ อั่น กลิ่นคือ เว้าง่ายง่ายคือคน คนตายหั้นล่ะ
คน คนที่เสียแล้ว
อืมคน คนเสียแล้ว
อา
ครับ
อา อันนั้นบัดนี้กลิ่นเจ้าของก็ ฮ้วย นั่งอยู่ก็แนมหาอยู่แต่ว่าก็บ่มี ลางมื้อ ลางมื้อนอน นอนอยู่เนาะ มี มีความรู้สึกว่ามีคนมาย่าง มายืน ยืนแนมเราจั่งซี้น่ะ เออ
ครับ
อืม
เออ สิเว้า สิเว้าสู่ อั่น พี่นางฟังอยู่ประจำว่า อั่น ว่าข้อยเห็นคือจั่งมีคนมาแนมข้อย นอนอยู่บ่อนอน
อืม
<laughs> ก็สิย่างมาแนมมาส่องอยู่หน้าต่างจั่งซี้น่ะ
ครับผม
เออ สิได้ยินอยู่ประจำจั่งซี้น่ะ
ครับ
อันนี้ก็จนเว้าพู้นแหล้วเนาะพี่นางเขามา อั่น เว้าสู่เพิ่นฟังว่านั่น คือจั่งมีคนมาแนมเบิ่งข้อย อือ อั่น มันเป็น อ่า คือจั่งคล้ายคล้ายกับเราสิแนมเห็นอยู่หางตาจั่งซี้น่ะเออ
อืมอืมมันแวบมา
มัน
อืม
จั่งซี้
แวบแวบ เออ เราก็ เอ้า คือบ่มีผู้ใดก็ขยี้ตาแล้วก็คือบ่มี เออ ก็นอนเล่นไปอีก อือ ก็มีมาอีกอยู่หน้าต่างบานเก่าน่ะ เออ
ครับ อ๋อ เป็นบ้านเรือนไทยเหรอครับ?
แม่น แม่น เป็นบ้าน
อืม
บ้านน็อกดาวน์เนาะ
มัน ครับผม
อืม
ก็ปรากฏว่าจะเห็นอะไรวับ ๆ แวบ ๆตลอด
อาสิเห็นอยู่ตลอดอือ
ครับ
สิบงวดติดนี่แหละ
จะมีเซนส์ทางนี้ได้ท้าเขาหรือยัง ลองท้าเขาดิเจ๊ เจ๊ท้าแล้วสิบงวดติดเนาะ
แค่แค่เว้าเว้า อันงวด อันนี้นะ แค่เว้าเว้าซื่อซื่อว่าเอ่อ
ครับ
คันแม่นอยาก อยากอยู่หรือสิเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าอิหยังก็ขอให้ ให้โชคให้ลาภเราซั้นดอก <chuckles> แค่เว้าเว้า
อื ม
เว้าจ่มไปจั่งซี้น่ะ
อืม
ครับ
แต่ว่าก็ อั่นน่ะ หลังจากนั้นมาก็เห็นเงียบเงียบอยู่
ครับ
อือ มื้อวานบ่แม่นมื้อวานนี้ข้อยมานี่เนาะพี่นางเนาะ
เออ
มื้อก่อนนี่มื้อก่อนนี่
ครับ
มื้อก่อนนี่ที่มาเห็น เออ นั่งอยู่ อั่น อยู่บ้านหั้นล่ะฝนมันตกเนาะ
ครับ
ก็นั่ง นั่งเล่นโทรศัพท์ ก็แนมหาว่ามันกลิ่นหยังก็คือบ่เห็น อือ กลิ่นนั้นน่ะ มิดซิก็บ่ บ่ อันน่ะ บ่เห็น ก็ไปส่องนำใต้โต๊ะใต้หยังเนาะ ว่าหรือว่ากลิ่น อั่น อั่น แมงภู่มัน อั่น มาเฮ็ดรังเจ้าของก็คือจั่งกวาด อั่น อั่น ถูออกไปแล้วจั่งซี้น่ะ มันก็บ่แม่นนะซั้นดอก แต่ว่าหั้นได้กลิ่นเนาะ
ครับ
อันนี้เรื่องจริงบ่แม่นความฝัน
อันนี้อันนี้เรื่องจริง อันนี้ว่า
ไม่ได้ฝัน อันนี้ไม่ได้ฝัน
อันนี้บ่ได้ฝันอันนี้น่ะ
ครับ
เออ
แล้วทีนี้ขออนุญาตถามเนาะ
อือ
อ่า ที่ว่าเจ๊บอกมา แปดศูนย์สาม กับ แปดศูนย์สี่ นี่คือผีมาบอกหรือว่าเลขมักหรือว่ายังไงครับ
อือ เลขมัก เลขมัก อั่นน่ะ มันเข้ากันกับของ
มัน
อั่นน่ะ
อ๋อ ของเจ๊ยา
แม่น เข้ากันกับของเพิ่นก็เจ้าของก็มักนำจั่งซี้น่ะเออ
โอ้ที่มาที่ไปรู้ไหมครับว่ามันมาจากไหน
บ่ <chuckles> แต่ว่ามักอย่างเดียว
มักอย่างเดียว อ๋อ แล้ว แปดศูนย์สี่ ล่ะครับ
เออ คือกัน
คือกัน
อือ
วันนี้ผมก็เลยขออนุญาตขยายให้เลยเนาะ อ่า ขยายให้เลยนะครับ
<chuckles>
ทั้ง แปดศูนย์สาม
อา
แปดศูนย์สี่
อา
นะครับ ก็คือสถิติที่ผ่านมาคือสมัยก่อนนะ เอฟ ซีนะ
เออ
เจ๊ถูกเนี่ย
อือ
สิบ งวด
อา
เป็นป่ะเจ๊
แม่นสิบงวด
สิบงวด
อา
ถูกหลายไหมแต่ละงวดละงวดเนี่ยครับ
ก็บ่หลาย บ่
ได้โชคมาจากวิญญาณ
อืม แม่น
ใช่ไหมครับเจ๊
แม่น อือ
เราต้องท้าเขา ใช่ไหมถึงจะได้
<chuckles> แม่นแม่น แม่น เราต้อง
เออ
นี่ล่ะคนท้า
ท้า
เออ
ผี
<chuckles> เราต้องท้า
เจ๊ เจ๊ลองท้าที่เจ๊ได้กลิ่นนะ ว่าจะเขาจะมาบอกไหม
<chuckles> อืม เดี๋ยว เดี๋ยวท่าเบิ่ง
นะครับเนาะ
<chuckles>
แม่น
เออ
แต่ว่า อืม
เอาจริงๆนะ ถ้าเจ๊ท้าแล้วมันได้ใช่ไหมครับ
อืม อา
อืม เอาขอดูตัวเลขหน่อยครับผม
อา
นี่อันนี้เป็นเลขมักนะครับ
นี่ล่ะฉายาคนท้าผีสิบงวดติดพี่
อืม
เฮ้ย
น้อง เอ
<laughs>
อ อืม
นี่แหละครับ
อือฮึ
เอา เอฟ ซี แคปไว้นะครับผม สำหรับ เอฟ ซี ที่ทักหาเจ๊นะ เบอร์เก่าใช่ไหมเจ๊
อา
นี่ฉายาคนท้าผีพี่น้อง
อืม
ขอนิ่งๆนะครับ ขอนิ่งๆนิดนึงนะครับ ก็แคปไว้นะครับผม แนวทางนะครับ เป็นเลขมักเนาะ แต่ว่าไม่ได้ฝัน ฝันหรือยังครับ
บ่ทันได้ฝัน บ่ทันได้ฝัน
อืม
บ่ทันได้ฝัน
ครับเอายังไงเป็นกำลังใจให้กับเจ๊ด้วย